สวัสดีครับบอส ขอบคุณนะครับสำหรับโบนัสปีนี้
ปีนี้เขาแจกโบนัสแล้วเหรอคะ แล้วใครเป็นคนให้โบนัสคุณ
คุณกิ๊กครับ บอสมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไร คุณทำงานต่อเถอะ คุณกิ๊ก มาพบฉันที่ห้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรเหรอคะบอส
ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงให้โบนัสรปภ คุณเป็นแค่พนักงาน มีสิทธิ์อะไรไปให้โบนัสคนอื่น คุณทำไปเพื่ออะไรคะคุณกิ๊ก
คือว่า
ฮัลโหลครับแม่
ลูกทำอะไรอยู่เหรอ
ผมกำลังว่าจะไปกินข้าวนะครับ
โห นี่มันจะบ่าย 2แล้วนะ ลูกเพิ่งจะได้กินข้าวเหรอ
ใช่ครับแม่ พอดีช่วงเช้าวุ่นๆนิดหน่อยนะครับ ว่าแต่แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
แม่จะโทรมาบอกว่าจะครบกำหนดจะจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะลูก
เดี๋ยวผมจะรีบโอนไปให้นะครับ
ช่วยน้องมันหน่อยนะลูก ส่วนค่ารักษาพ่อแม่จะจัดการเอง
ครับแม่ แม่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ
ลูกก็เช่นกันนะ เหนื่อยก็พัก อย่าทำงานหักโหมนะลูก
ครับ รักแม่นะครับ โหวะ สู้เพื่อแม่กับน้อง พวกเอกะคงไม่เป็นไร มาครับผมช่วย
ขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่เป็นเงินโบนัสสำหรับปีนี้นะ
ขอบคุณนะครับ
ฉันเป็นกำลังใจให้ ขอให้น้องนายได้เรียนหนังสือนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแทนแม่กับน้องผมด้วย
ฉันก็เลยหักเงินเดือนบางส่วนของฉันไปเป็นโบนัสให้เขาค่ะ
คราวหลังคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ คนในบริษัทเป็นพนักงานของฉัน ฉันจะเป็นคนดูแลเอง เพื่อเป็นบทลงโทษ ฉันจะให้คุณทำงานมากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น รวมถึงตำแหน่งของคุณก็จะปรับสูงขึ้นด้วย
เมื่อกี้บอสว่าอะไรนะคะ
ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายการเงิน คุณโอเคใช่ไหมคะ
เออ ทำไมบอสถึงเลือกฉันล่ะคะ
ตั้งแต่คุณก้าวเท้าเข้ามาในบริษัท ฉันก็เห็นทุกอย่างหมดแล้วนะ คุณมีคุณสมบัติพร้อมที่จะทำงานตำแหน่งนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ หัวหน้าคนใหม่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ 50,000เลยเหรอคะ
นี่เป็นโบนัสล่วงหน้า ต้อนรับหัวหน้าคนใหม่ค่ะ คุณจำไว้นะคะ ทำความดีไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไร เพราะสักวันความดีมันจะย้อนกลับมาหาเราเองค่ะ